ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ช่องอยู่ไร่ Farm นะครับ ก็มาดู อ้อยตอนะครับ ดูแปลงอ้อยตอสุพรรณบุรี 50 ก็ตัดเป็นตอหนึ่งนะครับ แปลงแรกที่เราตัดไปก็หนึ่งงานก็ รวมยอดขายได้ก็ 35,000 บาทนะครับ ก็ทั้งขายพันธุ์ขายหีบคั้นน้ำ นะครับ ก็ดูเรามาดูการเจริญเติบโตของอ้อยตอสุพรรณบุรี 50 นะครับ ก็ สุดยอดนะครับ ก็ทำไมถึงเป็นสุพรรณบุรี 50 เพราะว่า การหีบคั้นน้ำนะครับ ทุกพันธุ์นะครับ ผมก็ลองมาหมดแล้ว คือสุพรรณบุรี 50 ดูแลรักษาง่ายสุด โรคแมลง แล้วก็การแตกกอ คั้นหีบคั้นน้ำของสุพรรณบุรี 50 จะ ได้น้ำเยอะที่สุดนะครับ ก็พันธุ์อื่นก็ ไม่ท่านที่สนใจก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ก็ปลูกไว้เพื่อมีพันธุ์ทุกพันธุ์อ้อยคั้นน้ำ แต่ว่า ไร่ของผมก็เน้นสุพรรณบุรี 50 นะครับ วันนี้ก็ดูการเจริญเติบโตของอ้อยตอ สุดยอดนะครับ ก็ อ้อยตอประมาณ น่าจะ 3 เดือนนะครับ ก็ตัดไปรุ่นแรก นะครับ ก็ ตัดสดไว้ใบนะครับ ก็งอกประมาณนี้ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว1รอบฝนตก นะครับ ก็ ถือว่า งอกดีนะครับ เยอะไปด้วยซ้ำครับ เดี๋ยวก็ EP นี้เราก็มา ดูการแตกกอการเจริญเติบโตนะครับ ก็ จะต้องมานั่งไล่ใหม่ก็ต้อง ให้จำนวนลำมันน้อยลงกว่านี้นะครับ เพราะเราไม่อยากให้มันหนา หนาปุ๊บก็ ลำจะเล็กนะครับ ก็น้ำก็จะน้อยนะครับ แปลงนี้ก็ ผลผลิต1งานก็ประมาณ 6 ตันนะครับเนี่ย ที่ดูแลให้ระบบน้ำหยด แต่ว่าอ้อยตอไม่ได้ให้น้ำนี่แปลงที่2นะครับ ที่ เจอผ่าแล้งนะครับ ตัดไปแล้วเนี่ยดูตอที่งอกไปประมาณตัดไป1เดือน ส่วนของแปลงนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แปลงที่2นะครับ เพราะว่า เจอแล้งหนักนะครับ แต่แปลงนี้ก็แปลงที่2 1งานนี่แปลงแรกก็1งานเหมือนกันครับ ก็ขายไป1รุ่นแรกนะครับ ก็ วันนี้เราก็เน้นขาย หน้าร้านให้ลูกค้าประจำนะครับ ก็ ถือว่า สร้างรายได้ได้สุดยอดนะครับ ก็ นี่ก็ แล้วก็ต่อยอดกันไปก็ ลูกค้าที่มาจากโคราชจาก บ้านถาวรละหารทรายจากบุรีรัมย์นะครับ หลายๆเจ้า ก็ประโคนชัย นะครับ โนนไทยโคราช2เจ้านะครับ ก็เอาไปปลูก ก็ถือว่าได้ช่วยกันต่อยอดสร้างอาชีพในยุคโควิดนะครับ ก็ เพราะว่า รายได้ดีเลยทีเดียว นะครับ ก็ อันนี้เราก็ ไม่เน้นขายพันธุ์นะครับ ก็ เราก็จะขาย คั้นน้ำขายลำใบหีบนะครับ เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับลูกค้าประจำของเราก็ นี่อ้อยตอกันเกิดอ้อยตอนะครับ ว่าภาพจะ ประมาณนี้ก็สวยอยู่ครับ ก็ไม่ได้ฉีดยา ก็จะรกๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่ง ที่อายุ
ก็อยู่เมืองไทย
8 ปี 7 เดือน
ค่าแรงรายได้ต่
อยู่ไร่ครับอยู่อ้อ
จะทำเป็นคนได้อย่างไร
ไร่อยู่แปลงบุรีรัมย์
ำดิ้นรนกันไป
แต่ยังหีบได้
สิทธิ์เสียงแทบไม่มี
ปลายเดือนนะครับ การปลูกก็
เสียงของเราไม่มีความหมายพอยิ้มสู้ไว้
ทำเป็นท่อธรรมดา ทางท่อ
เพื่อครอบครัวอยู่ดี
ถือว่า สวยนะครับ
ไม่ได้อยู่เมืองไทย
ราคาก็ จะอยู่ที่ราคา 4 บาทนะอ้อยสวย 4 บาทถึง 6 บาทนะครับ ก็มารับ หน้าสวนก็นะครับ ก็ต่อรองราคา ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ